น่าตั้งเป็นดอก ขึ้นยางสิเดียวลงมาแล้วพ้อปลานิลใหญ่ <laughs> อย่ายิงเด้อ อย่ายิงเด้อ ยิงคันบ่ทะลุจั่งใดก็บ่ได้ตัว เพราะว่าปืนน่ะ อีจึกเป็นปืนเงี่ยงตาย อย่ายิงเป็นเด็ดขาด ขึ้นยางให้มันพอสองเส้นกันยังลงมายิง หานำไปเอา อนุญาตให้ถ่ายอยู่ นำไปถ่ายเบิ่ง ห้ามยิงเป็นเด็ดขาด คันปลาบ่เจ็บเฮ็ดจั่งใดเฮาก็ได้โต น่ะ เห็นบ่นั่น มาก็มาเห็นมันคือเก่า อย่ายิงเด็ดขาด โอ้ย บอกว่าอย่ายิง หลื่นควมคนหมดอยู่หั่น สมหน้าบ่ได้ซ้ำ โอ้ย ปลาตัวนี้กินอิ่มเป็นคาบ บ่เนียนมันซ่านเลย เอานี่ตัวใหม่เอา ขึ้นสองเส้นแล้วตอนนั้น เอายิงโลดบาดนี้ ยิงได้แม่ เออ หั่นละ <laughs> ก็ไม่ได้ตัวนั้นนั่นน่ะ ตัวนั้นนั่นได้ บวกกับตัวนี้อิ่มแล้ว โอ้ย ไฟฉายก็บ่ค่อยแจ้งครับ เอ็กต้าฮ้าง ซื้อมา 8 ปีหนึ่ง ใส่บ่ทันคุ้มอยู่ ใส่มาได้ 8 ปี ฮ้างจ้อย ว่าสิซื้อใหม่ เข้าไปเบิ่งในลาซาด้า 4,000 กว่าพะนะ โว้ย บายบ่ได้หรอ ตะกี้ซื้ออยู่ 2,000 ต้นครับ อันนี้ใส่ไฟฉายกาช้าง 450 บาทดอก เว้าเรื่องเฮาไปฉายในน้ำมันก็เห็นอยู่ แต่ว่าภาพมันออกมาบ่งามครับ มันเป็นแสงที่มันอ่อนจักหน่อยหนึ่ง ผู้ใดมีเงินก็มายืมซื้อไฟฉายเด้อ 4,800 พะนะ <laughs> เก็บเอาให้หมดครับ บ่จ่ง อันนี้ปลากา ต้มป่นก็แซ่บ ปลาบู่น้อยๆ มื้อนี้เก็บเอาเบิด นึ่งก็แซ่บคือกัน ชั่วโมงนี้บ่เหลือ ไผก็ไปซื้อเขากินครับ บ่มีเงินมีทองพอสิไปซื้อเขาอยากเขากินเนาะ แหม ปลานิลน้อยไปต้มป่นเอา <laughs> สามหัวมันน่ะ ซุมมันโลกสวย แต่มันสิวางได้ ว้า บ่พ้อคู่อหลีแล้วครับ ขู่มันก่อนจักหน่อยหนึ่ง หยุด หยุด ห้ามกัดกูนะ สิบ่เฮ็ดอีหยังดอก สิผ่านไปนี่ล่ะ แต่ว่าห้ามนำมากัดลอยหลังเด้ หลายเทื่อแล้วครับ กับปลาเป้านี่ กัดปั๊บโลด โอ้ย มื้อนี้ยังบ่ได้ใส่ชุดลงมา โอ้ บ่ต้องไกลครับ จริง <laughs> ปล่อย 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 ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป มันเมื่อยยังไปเอา อย่าไปดึงเด็ดขาด เดี๋ยวมันจะดิ้นหลุด มันเมื่อยเอาไป ใจเย็นๆ จักหน่อยหนึ่งก็ได้ตัวนี่ เห็นบ่เนี่ย <laughs> ทอดมันปลากายนำละบ่ อิ่มไปอีกหลายมื้ออยู่ <laughs> อาทิตย์หนึ่งจังได้มาเทื่อหนึ่งเนาะ แต่ว่าสิฮอดวันหยุด ใจสิขาด คือฮอดน้ำเจ็ดแห่ง <laughs> โอ้ นี่มันต้องเป็นบั้งไฟพญานาคแน่เลย คันซั้นมันบ่มาอยู่ในน้ำดอก เพิ่นเฮ็ดไว้ถ้าไปแข่งหนองคายมื้อออกพรรษาพุ้นตั๊วนี่ คิดว่าวะ <laughs> เอาให้มันสนะเลยยาปู่เอ้ย เอาคักๆ โลด เนี่ย ทีมงานเอาน้ำรองฮูตัวนี้ ปากแหลมๆ น่ะ เสียบเข้าไปผุน จึ๊กๆๆๆๆ โอ้ตะ <laughs> แม่นบ่ล่ะ